ไปหาatlasในวันคริสต์มาส EP หนึ่ง รอบนี้เราก็นั่งรถไปเองอีกแล้ว แต่รอบนี้เราไม่เมารถแล้ว เพราะเรากินยาแก้เมารถก่อนขึ้นรถ แต่พอไปถึงปุ๊บบนรถมันไม่หลับไง มันเลยมึนทั้งวันเลย แต่มึนก็ยังดีกว่าเมารถแหละหรือเปล่าวะ แต่ที่โทฟูต้องไปเช้าเนี่ย ไม่ใช่ว่าไปจองที่หรือว่าอะไร โทฟูต้องไปงานโยโลก่อน บอกเลยว่าในงานโยโลคือมีของน่ารักเต็มไปหมด เราแบบอยากได้ทุกอย่างเลยอะแต่ว่าเอ่องบในมือนั้นก็ก็ก็มีอยู่เท่านี้ ใครอยากรู้ว่าเราได้อะไรมาบ้างจากงานโยโลก็ติดตามไว้ได้เลย พอเราดูงานโยโลเสร็จเราก็เดินทางไปหาatlasที่ EmQuartier ซึ่งเราไม่เคยไปมาก่อน แล้วเราพอไปถึงปุ๊บแล้วหลงทางอีกแล้ว แต่ดีที่พี่เราก็มาถึงพอๆกัน คือพี่เราอะขับรถตามมาที่หลังเพราะตอนเช้าเขาไม่ว่าง เราก็เลยให้พี่พาไป ซึ่งพี่ก็ไม่เคยมาที่นี่เหมือนกัน แต่ว่ายังใด ๆ ก็ตามเรามี Google Map ก็ช่วยชีวิตได้ ก็ติดตามเพื่อรอดูว่าเราจะหลงทางมากแค่ไหน